สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มาดูกันว่าแผนกช่างไฟฟ้าของเราเนี่ยนะคะ เรียนแล้วได้อะไรบ้าง ถ้าอยากทราบแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ระดับชั้น ปวช 1 กันบ้างนะคะ ในภาคเรียนที่ 1 นะคะ จะมีการเรียน 2 โมดูลด้วยกันค่ะ เรามารับชมกันเลยนะคะว่านักศึกษาได้เรียนอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับ การเรียนโมดูลงานไฟฟ้าวัดในวงจร สมรรถนะที่ได้จากการเรียน สามารถวัดค่าความต้านทาน R ค่าตัวเก็บประจุ C ค่าความเหนี่ยวนำ L ค่ากระแสไฟฟ้า I แรงดันไฟฟ้า V ได้ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ สิ่งที่ได้จากการเรียนโมดูลนี้ สามารถใช้เครื่องมือวัดได้ ต่อวงจรไฟฟ้า เพื่อวัดค่าต่างๆได้ เช่น ต่อแบบอนุกรม ขนาน เพื่อทำการวัดค่ากระแส และแรงดันไฟฟ้า ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ
สำหรับโมดูลวงจรไฟฟ้ากระแสตรง สมรรถนะที่ผมได้คือ การคิดคำนวณและการหาค่าปริมาณไฟฟ้า และการต่อวงจร จำลองการทำงานด้วยโปรแกรมมัลติซิม ประโยชน์ที่ได้รับจากโมดูลนี้คือ ได้เรียนรู้พื้นฐานการวิเคราะห์วงจรในรูปแบบวิธีต่างๆ เพื่อนำไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้น
มาต่อกันที่ระดับชั้น ปวช 2 กันบ้างนะคะ ในภาคเรียนที่ 1 นี้นักเรียนจะได้เรียนทั้งหมด 3 โมดูลด้วยกันค่ะ เรามารับชมกันเลยค่ะว่าแต่ละโมดูลจะได้สมรรถนะเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ
ครับสำหรับโมดูลติดตั้งไฟฟ้าภายในอาคาร สมรรถนะที่ผมได้คือการต่อวงจรไฟฟ้า การติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า การติดตั้งเต้ารับ สวิตช์ควบคุมแสงสว่าง และตู้ Consumer Unit ประโยชน์ที่ได้รับจากโมดูลนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า และแก้ไขระบบไฟฟ้าภายในอาคารเบื้องต้นได้
สวัสดีครับสำหรับโมดูลเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ สมรรถนะที่ผมได้คือ การเข้าใจหลักการทำงาน และฝึกถอดประกอบชิ้นส่วน พันขดลวด บัดกรี และควบคุม ทดสอบการทำงานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ สิ่งที่ได้จากการเรียนโมดูลนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ ในงานอุตสาหกรรม เช่น ติดตั้ง ซ่อม บำรุง เครื่องกำเนิดไฟฟ้า นำหลักการทำงานไปศึกษาต่อเครื่องกลไฟฟ้าได้
หลังจากเรียนโมดูลหม้อแปลงไฟฟ้าและเครื่องกลไฟฟ้ากระแสตรง ออกแบบหม้อแปลงไฟฟ้าและการต่อใช้งาน ถอดประกอบและการบำรุงรักษาหม้อแปลงไฟฟ้า การต่อใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงเบื้องต้น ประโยชน์ที่ผมได้รับจากการเรียนโมดูลนี้ สามารถนำไปใช้ในการเพิ่มหรือลดระดับแรงดัน power supply และใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งการต่อใช้งานและการซ่อมบำรุงรักษาได้
มาถึงระดับชั้นปีสุดท้ายของปวช กันบ้างนะคะ นักศึกษาปวช 3 จะได้เรียนทั้งหมด 4 โมดูลค่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะว่าใน 4 โมดูลนั้นนักเรียนจะได้รับสมรรถนะด้านอะไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบวงจรสำหรับเครื่องปรับอากาศที่เราจะได้เรียนในโมดูลเครื่องทำความเย็นกัน สมรรถนะที่จะได้จากการเรียนโมดูลนี้คือ เข้าใจหลักการทำงาน และรู้จักส่วนประกอบต่างๆ ของเครื่องทำความเย็น ทั้งคอมเพรสเซอร์ คอนเดนเซอร์ อีวาปอเรเตอร์ และ Expansion Valve รวมไปถึงการตรวจเช็คอาการ การบำรุงรักษาส่วนประกอบต่างๆ ของเครื่องทำความเย็นและเครื่องปรับอากาศ สิ่งที่จะได้เรียนรู้จากการเรียนโมดูลนี้ก็คือ ความรู้เรื่องประเภทและส่วนประกอบของเครื่องปรับอากาศ วัฏจักรของสารทำความเย็น เพื่อที่จะสามารถติดตั้ง ซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็น และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในระดับที่สูงกว่าได้ครับ
หลังจากที่ผมได้เรียนวิชาโมดูลดิจิตอลเบื้องต้น สมรรถนะที่ผมได้จากโมดูลคือ ได้ความรู้เกี่ยวกับระบบเลขฐานต่างๆ เช่น ระบบเลขฐาน 2 ระบบเลขฐาน 8 ระบบเลขฐาน 16 ยังสามารถแปลงเลขฐาน 1 ไปเป็นอีกเลขฐาน 1 ได้ อีกทั้งยังคำนวณหาเลขฐานและรหัสดิจิตอลได้ ความรู้เหล่านี้สามารถนำไปต่อยอดวิชาอื่นๆได้ เช่น วิชา controller
หลังจากเรียนโมดูลซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า สมรรถนะที่ได้คือ สามารถตรวจเช็ค ตรวจซ่อม เตารีด กระติกน้ำร้อน หม้อหุงข้าว พัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทที่ใช้ขดลวดความร้อน และมอเตอร์ไฟฟ้าได้
สิ่งที่ได้จากการเรียนโมดูลนี้ เราสามารถนำไปซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านพักอาศัย เพื่อลดค่าใช้จ่ายเบื้องต้น และสามารถนำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้
หลังจากเรียนโมดูลการควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า สมรรถนะที่ได้คือ เลือกใช้อุปกรณ์ควบคุมและป้องกันมาต่อวงจรควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า ต่อวงจร Direct Start ต่อวงจรกลับทางหมุน และวงจร Star Delta ได้
สิ่งที่ได้จากการเรียนโมดูลนี้คือเราสามารถนำไปต่อใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานอื่นๆได้